มาตามสัญญาค่ะ มื้อนี้จะมาทำยำสลัดกินกัน ผักสลัดก็มีอยู่ไม่หลายนะคะ
ผัก
เท่าที่เห็นเลยแม่บอกว่าให้เก็บไปเบิดเลยเพราะว่าย่านไม่พอกิน
แม่
แต่ว่ามีแค่ผักสลัดอย่างเดียวก็คงไม่พอหรอก
แต่
นี่ต้นผักตั้งโอที่แว่นหว่านไว้มันก็เริ่มใหญ่แล้ว แต่มันไม่ใหญ่หรอกนะ เพราะว่ามันถี่มากเฮาต้องย้อนออกแล้วมันก็ค่อยใหญ่
ว้าย
งูมื้อนี้จะออกเลขงูไหมนะ จะออกเลขอะไรก็ไม่ถูกอยู่ดี ส่วนผักนี่เก็บไปทุกอย่างเลยนะ ทุกคนที่คิดว่าใส่ยำสลัดได้ก็เก็บไปเลยทั้งต้นหอมผักชี ระหว่างทำอยู่แว่นก็ไม่ได้ทำผู้เดียวนะ ทุกคนมีผู้ช่วยด้วยทั้งผู้น้อยแล้วก็ผู้ใหญ่ ว่าปุ๊บก็เดินมาปั๊บเลยค่ะ ตัวป่วนประจำบ้านดูนางแต่งตัวสิคะสไตล์ไหนก็ไม่รู้แม่ไม่ได้เป็นคนแต่งให้นะนางเป็นคนเลือกชุดเลือกกางเกงเองเดี๋ยวนี้น้องเชอก็รู้จักความขึ้นเยอะเลย
ดู เดี๋ยว
เวลาแม่ทำงานนางก็ไม่ค่อยกวน ส่วนสองคนนี้ที่กินตั้งเยอะแยะมานั่งกินอะไรตรงนี้ป้าป้าป้าได้ผักมาแล้วก็เอาผักไปล้างเดี๋ยวจะมืดก่อนมันเคยมีประสบการณ์มาก่อนจำได้ไหมตอนนั้นอะที่ทำยำสลัดอะกว่าจะได้กินมืดเลยอะตรงครัวตรงซานบ้านใหม่ของแม่นี่ทุกคนสะดวกกว่าแต่ก่อนเยอะเลย
จำ
แต่ว่าทำพื้นอย่างนี้มันก็ดูไม่สะอาดนะคะ ใครมีไอเดียทำให้ซานดูดีบ้างคะว่าไอเราก็กลัวดราม่าอยู่ว่าเฮ้ยสกปรกจังเลยเวลาดูเวลาทำอาหารก็ดูไม่สะอาดตาเนาะหรือว่าตรงนี้ต้องปูกระเบื้องขั้นไว้ไหมทุกคนแต่ว่ายังไงจะทำอะไรก็แล้วแต่ท่านประธานแหละเอ้ยไปเก็บผักตั้งนานล้างผักจนใกล้จะเสร็จแล้วทุกคนลืมไปว่าลืมต้มหมูเฮาก็เลยเพิ่งต้มเมื่อกี้เนี่ยแล้วเมื่อไหร่จะได้กินล่ะ
เพราะ แล้ว แต่ แหละ
ผักนี่เฮาล้างด้วยน้ำบ่อนะ2 รอบแล้วก็มาล้างใส่น้ำดื่มบริสุทธิ์อีกรอบนึงส่วนซามนี่ล้างดีแล้วนะ มันแค่ดูเก่าเฉยๆเขียงนี่ก็ทำหั่นซอยแล้วก็ล้างทุกครั้งกันไว้ก่อนนะกลัวดราม่าว่าสกปรกเพราะว่าทำกินที่นาสำหรับเฮาแค่นี้ก็โอเคแล้วระหว่างต้มหมูอยู่เฮาก็หั่นนั่นซอยนี่ทำเสร็จหมูก็น่าจะสุกพอดีแหละของอยู่ดีๆก็นึกขึ้นได้ว่าลืมของตายแล้วคิดว่าเอามาหมดแล้วที่ไหนได้ลืมหมูยออยู่ในตู้เย็นนาก็อยู่ไกลด้วยสิกลับไปเอาก็ขี้คานสร้างเถาะบ่ใส่ก็ได้
หั่น
ทุกคนดูของเต็มสามเต็มกะละมังจริงๆยำสลัดนี่ใส่ได้หลายอย่างนะคิดว่าเราชอบกินอันไหนก็ใส่อันนั้นเลย
เลย คิด
คิดว่าเราไม่ชอบอันไหนเราก็ไม่ใส่ คิดว่าหมูมันสุกแล้วก็ออกมาที่ไหนได้หั่นข้างในยังไม่สุกเลยอะเอาไปต้มใหม่ ต้มเสร็จแล้วก็เอาไข่ลงไปต้ม น่าจะต้มมาแต่ที่บ้านนะคะทุกคนแต่ลืมดีที่ไข่มันใช้เวลาต้มบ่นานทีนี้ก็มาทำน้ำสลัดกันน้ำสลัดนี่สามีเขาทำให้ค่ะจริงๆมันก็เจ้มจนแล้วก็อร่อยแล้วทีนี้อยากให้มันมีน้ำเยอะๆก็เลยเอามาใส่น้ำต้มหมู
แต่ดี ที่ งาน จริง แต่
บีบมะนาวลงไปปรุงเพิ่มนิดหน่อยพอไข่สุกแล้วก็มาช่วยกันปอก
พอ
ส่วนคนนี้ทั้งปอกทั้งกินสงสัยนางหิวยำสลัดไม่เสร็จสักทีอะเนาะแม่
ยำ
เตรียมทุกอย่างเสร็จแล้วก็เอาน้ำสลัดถอกลงไปในซามเลยก็คนแต่ว่าไม่ต้องคนแรงมากนะคะ
แล้ว
เดี๋ยวมันจะหมุนบอกเลยว่ามื้อนี้แซ่บแน่นอนเพราะว่าน้ำสลัดเจ้มจนมาก
บอก
อันนี้คือยำสลัดแบบลาวๆนะคะ แต่ว่าที่ไทยแว่นไม่ได้เห็นเขาทำอย่างนี้ใส่ไข่ไป
ใส่
7-8 ไปแต่ทำเสร็จแล้วไข่อยู่ไหนไข่เฉยๆนี่ไม่ค่อยมีใครกินนะ
ต้มไข่
แต่พอกินยำสลัดเท่านั้นแหละหาแต่ไข่เสร็จแล้วจานไข่จานมันพร้อมเสิร์ฟทุกคนต้องกินให้หมดนะ
อ่า และ
ไม่หมดโดนปรับหมักสิบโต๊ะนั่งกินข้าวนี่ก็คือดีดีอ่ะอ้าวแล้วพ่อไปไหนอ่ะ พ่อไม่ได้มานั่งกินด้วยนะคะ ทุกคนนู่นไปนั่งกินที่เตียงคนเดียว ตอนกินทุกคนต่างพูดเป็นเสียงเดียวกันว่า กินให้เบิดนะสูถ้าไม่หมดโดนปรับหมักสิบเด้อโอ้ยมันก็แซบอยู่พูดอย่างกะบะ